โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองลูมิแอร์ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ Anime Adventure นั่นเองนะครับ คอนเทนต์ในวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวของ Legend ที่สามารถใช้ต้นเกมได้แบบดีนะ แล้วก็คือหาง่ายด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับนะ โอเคเราจะมารีวิว แล้วเราก็จะเล่นให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็คือสล็อตของผมเนี่ยมันใส่ได้แค่ห้าตัวนะครับนะก็คือผมยังไม่เวลห้าสิบนั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยมันใส่ได้หกตัวนะนี่นะครับ แต่มันใส่ได้แค่ห้าตัวนั่นเองนะก็เอาคิดว่าเป็นมือใหม่แล้วกัน <laughs> มือใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือใส่ได้ห้าตัวนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับตัวแรกนะครับที่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็หาซะนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนทีมแป๊บนึง ครับเอามาเซตนี้แล้วกันเนาะ เจ้าตัวของโนบาระนะครับ เจ้าตัวนี้เลย นะครับ ที่ มองว่ามันดีนะครับ มันตีแอร์ด้วยเนาะ ซึ่งเป็น Legend ที่ตีแอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวต่อไปที่ผมใช้นะครับ ตอนสมัยแรกๆเลยและและพอแล้วมันง่ายมันหาง่ายด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้ อ้าวสัตว์กดผิดนี่ครับนี่ ดิโอ นั่นเองนะครับร่าง อาร์ Legend เนาะ จะมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วมันก็สับ skill ของมันเนี่ยคือการหยุดมอนนะครับทำให้ เรา สู้ได้แบบดีนะครับ ต้นเกมเนาะ ตัวที่หาง่ายๆครับที่เจอนี่เออร์วินครับเออร์วิน อันนี้ก็ไม่อาร์นี่กลางๆ แต่คือถ้ามีก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็เก่งมากสำหรับเออร์วินเนาะ และอีกตัวหนึ่ง นะครับ ที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วก็คือบูมานะ นะครับ ก็ผมจะให้ไว้สองอย่างก็คือ มันจะมีสองตัวครับทุกคนที่ให้เงินนะที่ทุกคนใช้จะมีสปีดแวกอนนะครับ แล้วก็บูมานะ ผมขอแนะนำสปีดแวกอนมากกว่านะครับ นะ <laughs> ถ้าถ้าถ้าทุกคนแบบมีตัวจำกัดผมแนะนำตัวนี้นะครับ สปีดแวกอนเพราะมันหาง่ายด้วยเกรดมันถูกมันหาง่ายนะครับ ซึ่งบูมาเนี่ย มันดีก็จริงแต่มันก็ต้องหาด้วย เพราะมันเป็น Legend นั่นเองนะครับ อ่ะมันเป็นตัวฟาร์มทั้งคู่นะครับ ก็ผมขอแนะนำสปีดแวกอนนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้สปีดแวกอนเพราะว่ามันไม่คงคอนเซปต์ Legend เรานะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งเนี่ย คุณจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นนวดดำนะครับ หาง่ายเหมือนกัน เจ้าตัวของนี่ไอตัวไฟนะครับ ก็หาง่ายเหมือนกัน นะ แล้วแต่คนนะครับว่าจะใส่เป็นอะไรเนาะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับ เราจะไป ตีบวกไอ้นี่กันสักหน่อยนะครับ เสริมดวงนะครับ นะไหนๆก็อัดคลิปแล้วกูขอ unique ถือว่าพี่ขอแล้ววะ เอาเป็นในส่วนของโบลอสนะครับ unique มาคลิปจบทันที ปั๊ม <laughs> จบไหมล่ะมึง <laughs> โอเคไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่ตรงนี้แล้วนะครับก็ผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวของเวนดี้นะครับนะ เพราะว่าผมอยาก <laughs> ผมอยากได้มันมานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวแรกที่ผม คือมันเป็นตัวแรกที่ผมสุ่มได้นะครับมันเป็น legend ตัวแรกที่ผมสุ่มได้ก็เลยอยากเอามามาไว้ เอาเอามาเอามาเล่นนะครับ เนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะครับก็ด่านที่ผมจะเล่นนะเอ่อด่านไหนดีวะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว ไม่ใช่อะไรหรอกผมอยากเล่นเอาเป็นด่านนี้แล้วกันมารินฟอร์ดนะครับ อยากเจอเซนโงคุพระพุทธองค์นั่นเองครับ เอาเป็นด้านสุดท้ายเลยนะครับมารินฟอร์ดด้านสุดท้ายนะโอเคว่าเรามาดูกันว่าเซตนี้จะไหวไหมนะครับผม โอเคไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับผมจุ๊บจุ๊บ โอเคครับผมก็ตอนนี้ตัดภาพมาแล้วนะครับนะเข้ามาที่ด่านกันแล้วนะครับ ก็ ผมขอแนะนำนะ สำหรับใครที่มี Speed Wagon นะครับ คุณสามารถเอามาได้เลยนะครับ เนาะก็คือถ้าเป็นบูมาเนี่ยเราไม่สามารถลงต้นเกมได้นะครับเนี่ยสมมติเนี่ยถ้าเป็น Speed Wagon นะครับเรากดใช่ปุ๊บเราสามารถลงได้เลยแต่ถ้าเป็นบูมาดู เห็นไหมครับเราไม่สามารถลงได้นะครับเพราะบูมาเนี่ยใช้ตั้งแปดร้อยนะครับเท่ากับ unit พวกนี้เลยเนาะ เราก็ต้องรอไปก่อนนะครับ เลือดมอนก็เท่าไหร่วะ เลือดมอนก็ประมาณร้อยหนึ่งครับ เราก็ต้องรอไปก่อนเนาะ รอไปตัวที่ผมจะเอาลงมาก็น่าจะเป็น ดิโอ นะครับเหมือน ครับ เอามา จัดการมอนช่วงต้นเกมนะครับ แล้วเราก็จะมาฟาร์มส่วนของบูมากันนะครับ โอเค เราก็รอไปนะครับ ตอนนี้เราเจอกับเซนโงคุพระพุทธองค์นะครับ ตัวที่ต้องกลัวนะ มองว่าจะเป็นตัวอะไรนะ ตัวเรือนะครับเพราะเรือเนี่ยแม่งเลือดมันเยอะมากนะครับเนาะโอเคเราก็วางไปเหมือนเดิมนะครับนี่ตัวนี้ ตุ้มนะครับเรือรัวแรงนะผมก็จะวางตรงนี้ไว้ ตรงนี้เลยครับ ประมาณนี้แล้วก็ อ่าอัพ บูมานะครับ นะ ทีนี้เนี่ยผมก็จะอัพบูมาแล้วนะครับเพราะว่าผมว่าสามตัวเนี่ยก็ สามารถสู้ต้นเกมไหวไหวอยู่นะครับเนาะ หรือถ้าอยากเอาให้มันดีๆกว่านั้นก็จะเอาเออร์วินมาอีกตัว ทุบไปนะครับเรียกเออร์วินก่อนเนาะเออร์วินก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเออร์วินเนี่ยมันมี buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับสายโจมตีด้วยเนาะ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้เรือมาแล้วนะครับโอ้โหดูดูเรือเรือดิ โหจะไหวไหมนี่ ผมว่าน่าจะไหวนะตัวประมาณเนี้ย ไหวแบบวะ อัพก่อนดีกว่าห่วงอัพเงินกู วายุวายุนะครับ อัพเงินก่อน <laughs> โอเคตอนนี้อัพเงิน max แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงกันนะครับผมก็ได้เอ่อ wave ละหมื่น wave ละหมื่นนะครับก็ถ้าเราอยากเอาชัวร์นะครับตัวที่เราอยากที่ตัวที่เราควรอัพนะครับนะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะอัพแค่ สี่ขั้นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีมันวิ่งเร็วได้ไงวะ ครับ คือตัวนี้แหละเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะอัพถึงขั้นไหนนะครับ นี่เราจะอัพถึงขั้นสามก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมัน damage ดีแล้วก็ตีเร็วมาก สามจุดสี่ นะครับแต่ถ้าเราอัพอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็น สิบสี่จุดห้า เลยนะครับสำหรับความเร็วเนาะ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็น อีกขั้นหนึ่งนะครับเราอัพแค่ปั๊มแค่นี้พอเลิก มันจะได้ค่ายืดเวลามานะครับเห็นไหม มันจะยืดเวลามอนนะครับนะต่อไปนะครับผมก็จะลงที่โนบาระแล้วนะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆก็จะวางทุกตัวนะ เพราะว่าข้อดีของโนบาระนะครับมันวางได้ ห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโหเยอะจริงนะครับแล้วเราก็จะวางเออร์วินเนาะ เออร์วินรัวๆ ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ แล้วผมก็จะวางเวนดี้เนาะ เวนดี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะประมาณนี้ อีกตัวหนึ่ง ครับช่วยไปเนาะ ก็จะปรับเป็นประมาณนี้สำหรับการวางของผมนะครับแล้วก็จะอัพ เจ้าตัวของโนบาระให้หมดนะครับนะให้มันแรงแรงนะ ส่วนต่อไปนะครับผมจะ buff เอ้ยอัพเออร์วินนะครับให้มันเวลประมาณ ห้าหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับให้ได้ skill ไอ้นี่มานะครับ skill เพิ่มพลังเนาะ โอเคเดี๋ยวรอเงินสักครู่ โอเคตอนนี้เราได้เงินแล้วนะครับผมจะอัพเออร์วินเนาะปั๊บ ให้มาเป็นขั้นนี่ขั้นสามเราจะได้ตัวนี้มานะครับตัวนี้ก็เป็นการ buff damage นั่นเองนะครับให้กับสายที่เป็นกายภาพเนาะ ครับก็เดี๋ยวเราลองอัพดูสักหน่อยแล้วกันนะครับพอเรากดปุ๊บตุ้มเห็นไหมครับมันจะขึ้นนี่ออร่ามาเลยนะครับก็คือมันก็จะวงวงประมาณนี้นะครับผมนะผมเลยเลือกที่จะ เอามันอยู่ใกล้ๆกันนะครับมันก็จะ buff วงประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งเวนดี้ก็สามารถ buff ได้นะครับนี่แต่เวนดี้เนี่ยจะ buff เป็นสายของเวทนะ ซึ่งตอนนี้ทีมเราไม่มีเวทนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเวทเห็นไหม เวทบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทีมผมไม่มีเวทเลยเลย ครับแล้วถ้าแบบแล้วถ้าถามว่ากูเอามาทำไมนะครับ ผมอยากให้มันอยู่ ในต้นเกมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่สุ่มได้เจ้าตัวเนี้ย คือสุ่มได้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ไอ้นี่ครั้งแรกเลยนะครับผม เนาะ แต่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นอะไรก็ได้เหมือนเดิมนะครับเวนดี้เนี่ยแทนเวนดี้เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ นะ เป็นอะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบนะครับแต่ถ้าเป็นเวนดี้เนี่ยผมจะอัพประมาณขั้นหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่า damage มันจะกระโดดไป สองพัน เลยปะ เป็นหนึ่งขั้นเลยปะปั๊บ ปั๊บโอเคแค่นี้นะครับ damage ก็จะประมาณ สองพันเนาะ ถึงจะบอก สองพัน นะครับ ก็เท่ากับพวกนี้เลยอะโนบาระเท่ากับโนบาระเลยนะ เห็นปะเท่ากับโนบาระที่อัพมาแล้วหกคันเลยอะ damage นะครับ จะเป็นประมาณนี้ อ่าตอนนี้ wave สิบสี่แล้วนะครับ เราจะเจอกับพระพุทธองค์หรือเปล่าเนาะ
โอเคเรา speedrun เพื่อไปเจอกับพระพุทธองค์เลยนะครับผมนะ โอเคสิบห้าแล้วนะครับผมนะดูที่พระพุทธองค์อยู่ไหนเอามา
นี่ มาแล้วครับผมเซนโงคุพระพุทธองค์โอ้โหโคตรเท่ เท่จัดยิ่งกว่าในหนังนะครับเห็นไหมมันมีไอ้นี่นะครับหยุดเวลาตามหารักแท้นะครับผมไปแล้วครับผมโอ้โหโคตรเท่เซนโงคุพระพุทธองค์ เฮียโคตรเท่เลยว่ะออร่าจับจัดเจอกูเจาะเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ามีโอ้ยมีไอ้นี่มาใหม่เนาะไปที่ล็อบบี้นะครับโอเค โอเคแล้วผมก็สำหรับทีม Legend ทั้งทีมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคีย์หลัก ที่ผมใช้นะครับก็จะมีประมาณ สี่ ตัวนะครับก็จะมีเจ้าตัวโนบาระนะครับผมนะแล้วก็ดิโอนะครับมันหยุดเวลาเออร์วินนะครับมาช่วย support นะครับผมนะแล้วก็เพิ่ม buff ให้กับโนบาระแล้วก็เจ้าตัวนี้เพิ่มเงินนะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวที่แล้วแต่เรานะว่าเราจะเอาอะไรมานะครับ สำหรับตัวของ Legend เนาะที่เรามีนะ เนาะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Full Team Legend นะครับนะก็อาจจะผิดพลาด หรือประการใดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนั่นเองนะครับก็ผมก็จะบอกเลยนะครับว่าเจ้าทีมนี้มันไม่สามารถลงด่านที่มันไกลแบบไกลแบบสุดอะแบบสุดเลยอะไม่ได้นะครับ เนาะเราก็ต้องมีพวกพวก mythic เพิ่มบ้างนะครับอย่างตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็น Metal Knight นะครับอ้าวอยู่ไหนวะชิบหาย Metal Knight กูหายเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ แค่มีเจ้าตัวเนี้ย เกือบสุดสุดท้ายนะครับหรือทำสุดท้ายได้ถ้าเราอัพเต็มเนาะ จะเป็นตัวประมาณนี้นะครับสำหรับ Metal Knight โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับบุยบุย